นี่ครับ นี่คือต้นไม้ใหญ่ครับ
โอ้ ค่ะ แล้ว
ที่พัดล้มเนี่ยขวางเส้นทางนะครับที่พี่น้องโอ้โหคุณดูสิ
ขนาดแบบ รถใหญ่อะไม่สามารถที่จะมองเห็นด้านหน้าเลยนะคะว่าข้างหน้านี่มันขวางเต็มถนนหมดและแถมกลางคืนอีกต่างหาก
ใช่
ค่ะ
โอ้โหหนักเลยนะครับนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีนะครับเกิดพายุฝนถล่มอย่างหนักในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะที่อำเภอบ้านดุงอำเภอเพ็ญอำเภอหนองหานอำเภอพิบูลรักษ์แล้วก็ที่อำเภอกู่แก้วนะครับนี่ดูสิฮะ
โอ้โห นี่คือ
ว่ามันรุนแรงขนาดไหนต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้คุณหน่อยแน่อายุอานามเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีอย่างแน่นอน
นะแล้วก็รถนี่ก็คือโดนฟาดลงมากลางลำเต็มๆเลยนะคะเป็นกระบะที่จอดอยู่ตรงนั้น
โอ้โหนี่ ไม่รู้จะไปเรียกค่าความเสียหายจากใครได้นะครับดูสิฮะน่ากลัวจริงๆนะครับ นี่ ไอ้จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย ต้องรีบนำอุปกรณ์เนี่ยนะฮะมาตัดต้นไม้นะครับเพื่อเคลียร์พื้นที่ไปสำรวจความเสียหายของรถกระบะคันเมื่อสักครู่นะครับที่อยู่ๆเนี่ยต้องใช้คำว่าซวยจริงๆนะ
โอ้นะ
โดนต้นไม้เนี่ยล้มทับไปเลยนะครับ
ค่ะ
ต้นเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ยคือต้นยางยักษ์นะอายุกว่า100 ปีที่ตามที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟัง
อย่างที่คุณบอกอะว่ามันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มากจริงๆนะฮะ100 ปีนะครับเกิดขึ้นที่อำเภอกู่แก้วเนี่ยนะฮะอยู่ที่บริเวณหน้าวัดป่าศรีคุณารามนะครับ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่ามันถูกแรงพายุเนี่ย พัดโค่นล้มช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีทั้งฝนมีทั้งลมพอมาบวกกันเนี่ยต้นไม้ใหญ่ขนาดอายุกว่า100 ปีเนี่ยที่ต้อง มีไม่ต่ำกว่า 4-5 คนโอบเนี่ยยังเอาไม่อยู่อ่ะ
ค่ะ
ล้มทับรถของชาวบ้านได้รับความเสียหายนะครับแล้วที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือต้นไม้เนี่ยในหลายพื้นที่เลยนะต้นไม้ขนาดใหญ่ด้วยนะครับที่ล้มขวางถนนที่อำเภอบ้านดุงอำเภอเพ็ญแล้วก็อีกหลายจุดเช่นเดียวกันนี่ดูสิฮะ
โอ้นี่ตามถนนนี่หนทางก็คือล้มระเนระนาดค่ะกระจัดกระจายแล้วตามที่เห็นไม่ค่อยมีไฟด้วยนะถนนตรงจุดนี้นะคะ
ก็ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคุณแน่นะ
ขับขี่ ก็ต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่เนี่ย
โอ้โหนี่คุณดูดิระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขาถ่ายภาพผู้สื่อข่าวถ่ายภาพเนี่ยโอ้โห
ฟ้าร้องฟ้าผ่าค่ะ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าน่ากลัวมากนะครับอันนี้ถือว่าเดชะบุญจริงๆที่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนกลางวันไม่อยากจะนึกภาพเลยนะครับเส้นถนนนี้เนี่ยเป็นเส้นที่ชาวบ้านเขาต้องใช้สัญจรผ่านไปผ่านมาแล้วถ้ามันเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงเวลาที่มีการสัญจรไปมาเนี่ยความเสียหายมันจะเกิดขึ้นมากขนาดไหนนะฮะ
แต่เห็นว่าหลายพื้นที่นะคะส่งผลทำให้มีไฟดับด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอบ้านดุงที่อำเภอเพ็ญหลายจุดกู้ภัยก็ต้องนำรถ6ล้อเลื่อยยนต์เนี่ยมาตัดต้นไม้ใหญ่อำนวยความสะดวกนะคะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาช่วงนี้ยังต้องเฝ้าระวังนะคุณดิน
ใช่ครับ ใช่ช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกคำเตือนฉบับที่ 4 แล้วนะครับสาเหตุเป็นเพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตอนนี้ปกคลุมทั้งอ่าวไทยและก็ฝั่งอันดามันรวมทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้เนี่ย มีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นมันก็เลยจะส่งผลให้พื้นที่ประเทศไทยของเราในระยะนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 23 เรื่อยไปจนถึงวันที่ 26 จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเริ่มกันตั้งแต่วันนี้นะครับในพื้นที่ภาคเหนือแต่ว่าที่จะหนักหน่อยนะครับนั่นก็คือ 20 จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับว่าในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยจะมีฝนมากถึง80%นอกนั้นก็ลดหลั่นกันลงมานะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยจะเจอประมาณสัก 70% ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ 70% เช่นเดียวกันส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนอย่างน้อย60%ของวันนี้ใครที่จะต้องเดินทางออกไปด้านนอกเตรียมอุปกรณ์ป้องกันฝนกันไว้ก็ดีนะฮะ
นะคะ
เรื่อยไปนะ23 24 25 และ 26 ก็คือประมาณกลางสัปดาห์หน้าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่เลยนะครับ นะฮะนี่ก็คลื่นลมก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็คือนี่ฮะอย่างฝั่งอันดามันเนี่ยคลื่นอาจจะสูงได้ 2-3 เมตรนะครับแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนฝั่งอ่าวไทยเนี่ยคลื่นก็ประมาณ 2 เมตรเช่นเดียวกันใครที่ต้องออกไปหาปลาโดยเฉพาะเรือเล็กเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะฮะ
นักท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นบริเวณชายหาดมีการติดธงแดงก็อย่าลงไปเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับ